อยากเป็นมากเลยเออผบเนี่ย นะเลยเร่งรีบไปหมด นะเอาเห็นไหมครับรีบแม้ตั้งคำสั่งเตรียมการไว้ก่อน ทำเรื่องล้าหมดแล้วก็ไปหลอกนายกเขา นายกท่านก็ไม่ทราบก็นึกว่าจะเอาผมกลับไปทำงานให้แผ่นดินประเทศชาติก็ส่งกลับส่งกลับให้ออกเลย ส่งกลับอ้าวตั้งกรรมการสอบสวนคือมันต้องอธิบายถ้าไม่อธิบายท่านไม่เข้าใจ เห็นไหมครับ เลขคำสั่งเนี่ยติดกันเลย เรียกได้ว่าเซ็นพร้อมกัน เซ็นไว้ก่อนด้วยซ้ำที่จะพบนายก เซ็นพร้อมกันเลยแล้วผมถามว่าเซ็นพร้อมกันเนี่ยแล้วคณะกรรมการมันจะเสนอแนะให้ผมออกยังไง มันจะเสนอตอนไหน นะครับ ผมจะบอกว่ารักษาการผบเนี่ยคุกอย่างเดียว เดิมนะครับไม่ได้เป็นคู่กรณีกับผม นะแต่ท่านเลือกเป็นคู่กรณีเองนะครับเอาต่อไป อันนี้อ่าอันนี้คือจบตรงนี้วกมา วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะฟ้องเพิ่มก็คือหนึ่ง ผู้การสารนิเทศนะอ่าผู้จัดการงานเทคโนโลยีเพราะอะไรครับ เพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับว่า วันนี้ ท่านมาปลดป้ายผมเนี่ยผมถามว่าแล้วลองลอยเข้าไปตั้งนานไม่เห็นปลดสักทีอะนะแล้วมาปลดป้ายผมเนี่ยนะผมเสียหายผมเสื่อมเสีย ถูกไหมครับและ